สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูวิธีอัปโหลดเอกสารนะคะ เพื่อรับคอมมิชชั่นกันค่ะ ก่อนอื่นไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ มาตรงนี้เลยค่ะ อัปโหลดเอกสารนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เข้าไปอัปโหลดเอกสารนะคะ แล้วเราก็เห็นไหมคะ เครื่องหมายก้อนเมฆเอามือแตะลงไปเลยจ้ะแล้วเราก็มาเลือกค่ะไฟล์ที่เราต้องการนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นบัตรประชาชนแล้วเราก็เลือกเห็นไหมคะ บัตรประชาชนเราก็มาแล้วเรียบร้อย อันที่สองเราก็มาค่ะ ใส่บัญชีธนาคารบัญชีธนาคารเราก็เลือกค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เรามากดสีเขียวตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่สีเขียวตรงนี้ เพื่อที่เราจะบันทึกเลยค่ะ กดบันทึกเลยค่ะ